สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของสูตรเด่นบนนะคะ เทียบชนสองสูตรเนาะ ก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรยาวทั้งสองสูตรนะคะ มันอันนี้แอดตัดให้มันชนกันเฉยๆเนาะ สูตรนี้ถ้าชนกันสามตัวก็จะมาหนึ่งตัวมาสิบหน่วยนะคะ ส่วนถ้าชนกันตัวเดียวส่วนใหญ่จะมาร้อยสองตัวอย่างเงี้ยนะคะ ที่แอดเอาสองสูตรนี้มาเพราะว่าสูตรมันใกล้เคียงกันนะคะ สูตรนี้เนาะ มันชอบมาสิบหน่วยอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอามาจับคู่ให้นะคะ สองสูตรนี้เนาะ เอามาดูสูตรแรกนะคะ สูตรแรกได้สอง สาม สี่เนาะ อันนี้เป็นสูตรเก่าทั้งสองสูตรนะคะ แอดเคยบอกสูตรมาแล้วนะ ทั้งสองสูตรเลยนะคะ สูตรแรกได้สอง สาม สี่ สูตรที่สองได้สาม สี่ ห้านะคะ ชนกันที่สามกับสี่ มาที่เลขสี่เนาะ เข้าที่เลขสี่นะคะ เป็นหลักหน่วย ส่วนหลักสิบเลขศูนย์ อ่ะ ถูกเป็นงวดแรกนะคะ ถ้าหลักหน่วยแอดขอเป็นสีเหลืองก็แล้วกันนะคะ เอามาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองได้เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่สองได้ศูนย์หนึ่งสอง ชนกันที่ศูนย์กับเลขหนึ่งนะคะ เข้าที่เลขศูนย์เนาะ เข้าหลักสิบนะคะ งวดนี้ ถ้าหลักสิบแอดขอเป็นสีส้มนะคะ ให้มันแตกต่างกันเนาะ อ่ะ มาดูงวดที่สามนะคะ ชนกันสามสี่ ชนกันสี่ห้าหก ชนกันทั้งสามตัวเลยนะคะ งวดนี้แอดขอไม่เขียนเนาะ ก็เข้าที่เลขหกนะคะ สูตรไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเลขมันใกล้เคียงกัน บางสูตรก็เลขจะเหมือนกัน เอามาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่สูตรแรกได้สี่ห้าหก สูตรที่สองได้ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรนี้ไม่ชนนะคะ สูตรนี้เข้าหลักร้อยเนาะ อ๋อ ขออภัยเข้าหลักสิบ สูตรนี้เข้าหลักหน่วยนะคะ ถ้าไม่ชนก็มาสิบกับหน่วยเนาะ อันนี้สูตรนี้แอดขอข้ามนะคะ เพราะว่า มันไม่ชนเนาะ ถ้ามันไม่ชนแอดขอระบายสีก็แล้วกัน อันนี้เป็นหน่วยนะคะ แล้วก็ สูตรนี้เป็นหลักสิบเนาะ อันนี้เขียนดีกว่าจะได้รู้ สี่ ห้า หก อ่ะ มาดูงวดที่ห้านะคะ สูตรแรกได้แปดเก้าศูนย์ สูตรที่สองได้สี่ห้าหก สูตรนี้เข้าหลักร้อย ส่วนสูตรนี้เข้าหลักสิบนะคะ ก็ถือว่าไม่ชนเนาะ ถ้าไม่ชนแอดก็ขอผ่านนะคะ เอาแค่สิบกับหน่วยเนาะ อ่ามาดูงวดที่หกนะคะ สูตรแรกได้ห้าหกเจ็ด สูตรที่สองได้สี่ห้าหก ชนกันที่ห้ากับหก สูตรนี้เข้าหลักหน่วยนะคะ เข้าเลขหกเนาะ อ่ะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ดสูตรแรกได้สี่ห้าหก สูตรที่สองได้สี่ห้าหก ชนกันที่สี่ห้าหก สี่ห้าหก เข้าเอาหลักสิบนะคะ เพราะว่าแอดจะเน้นที่สิบกับหน่วยเนาะ ก็ชนกันนะคะ ก็ถือว่าเข้างวดนี้ แต่ชนกันเยอะหน่อย อ่ามาดูงวดที่แปดนะคะ สูตรแรกได้หกเจ็ดแปด สูตรที่สองก็หกเจ็ดแปด ก็เข้าที่เลขหกหลักสิบอีกเนาะ ชนกันที่ หก เจ็ดแปด ก็ถูก เข้า เข้าที่เลขหก อืม ก็ระบายเป็นสีส้ม เอามาดูงวดที่ งวดที่เก้านะคะ สูตรที่หนึ่งได้ห้าหกเจ็ด สูตรที่สองได้แปดเก้าศูนย์ สูตรนี้เข้าหลักร้อย สูตรนี้เข้าหลักสิบ แอดเน้นแค่สิบกับหน่วยนะคะ ส่วนหลักร้อยเราก็ไม่เอาเนาะ ถ้าสูตรมันไม่ชนมันก็จะมาแตกต่างกันนะคะ แต่ถ้าสูตรมันชนสองตัวมันก็มาตัวใดตัวหนึ่ง เอามาดูงวดที่สิบนะคะ สูตรนี้ก็ไม่ชนอีก ไม่ชนมันก็มาอย่างละตัว มาเลขสี่หลักสิบกับหลักหน่วย ส่วนสูตรนี้มาหลักร้อย แอดก็เน้นเอาที่เลขสี่หลักหน่วยก็แล้วกัน งวดนี้เนาะให้มันนั่น อ่ะ ต่อไปงวดที่สิบเอ็ดนะคะ ก็ชนกันสามตัวเลย ก็มาหลักหน่วยค่ะ ทีนี้ เก้าศูนย์หนึ่ง เข้าที่เลขหนึ่งนะคะ ออกสองสองหนึ่งเอามาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้หลุดเป็นงวดแรกนะคะ งวดที่สิบสอง ชนกันที่เจ็ดกับแปด แต่มาที่หลักร้อยเนาะ ก็ถือว่าถูกนะคะ แต่ว่าเข้าไม่ตรงหลักแค่นั้นเอง เข้าที่เลขหลักร้อย แต่เราจะเน้นแค่สิบกับหน่วยนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่สิบสามนะคะ งวดที่สิบสามมันก็ไม่ชนนะคะ ไม่ชนมันก็มาอย่างละตัว สูตรแรกมาหกเจ็ดแปด สูตรที่สองมาหนึ่งสองสาม สูตรแรกนี้เข้าหลักสิบกับหลักร้อย สูตรที่สองเข้าหลักหน่วยนะคะ หลักสิบก็คือเลขหก ส่วนหลักหน่วยก็คือเลขสามอ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้มันชนกันที่เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ มันเด่นนะคะ เด่นในสิบหน่วยเนาะ เพราะฉะนั้นแอดก็จะจับคู่ให้นะคะ เก้ากับศูนย์เด่นที่สิบหน่วย แล้วก็จะตัดด้วยแต้มนะคะ แต้มมันได้ แต้มบนนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ๋อ ไม่ใช่ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ทีนี้เราเอาเลขเก้าก่อนนะคะ เลขเก้า ถ้าเก้า เก้าอะไรได้เจ็ด ก็เก้าหก อ๋อไม่ใช่ ขออภัย เก้าแปด เก้าแปด แปดเก้า เก้าอะไรได้แปด ก็เก้าเก้านะคะ เก้าอะไรได้ศูนย์ ก็เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าอะไรได้หนึ่ง ก็เก้าสอง สองเก้า เก้าอะไรได้สอง ก็เก้าสาม สามเก้า เก้าอะไรได้สี่ ก็ อ่ะ ขออภัย เก้าอะไรได้สาม ก็ เก้าสี่ สี่เก้า ต่อไปเลขศูนย์นะคะ ศูนย์อะไรได้เจ็ด ก็ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์อะไรได้แปด ก็ศูนย์แปด แปดศูนย์ ศูนย์อะไรได้ศูนย์ ก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์อะไรได้หนึ่ง ก็ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์อะไรได้สอง ก็ศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์อะไรได้สาม ก็ ศูนย์สาม สามศูนย์ ทีนี้แอดขอตัดนะคะ มันก็จะมีตัวเด่นอยู่ที่ แปดเก้า เก้าแปด เก้าสอง สองเก้า เก้าสาม สามเก้า เก้าสี่ สี่เก้า แปดศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์สอง สามศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สอง แต้มสอง อ่า ได้ได้ ศูนย์สอง สองศูนย์ ถ้าแต้มชนกันสามสูตรมันจะได้แต้ม แปด สอง สาม ถ้าตัวเด่น มันมีเด่นอยู่สองสามชุดนะคะ มีเด่นตัวนี้ แล้วก็เด่นแต้มสอง แต้มสาม แล้วก็แต้มแปด ถ้าตัวเด่นมากที่สุดก็จะเป็น สี่เก้าเก้าสี่ ศูนย์สาม แล้วก็แปดศูนย์ แอดลองจับชุดสามตัวให้นะคะ มันได้สี่ชุด มันจะได้ แปดเก้า อ่า แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แปดเก้า เก้าแปด ได้ศูนย์ เก้าสาม ศูนย์สองเก้า แล้วก็ ศูนย์สี่เก้า อีกตัวหนึ่งก็คือ เก้าแปดศูนย์นะคะ เก้าแปดศูนย์ เนี่ย แอดว่าเก้าไม่ติดหน่วย ก็ต้องเป็นศูนย์ มันอาจจะมาทั้งสองตัวแต่หนึ่งกับเก้ามันไม่มาคู่กัน แต่เก้ากับศูนย์มาคู่กันได้นะคะ ไม่ตัวใดหลักร้อยอีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นหลักหน่วย แอดว่านะ เพราะว่า เก้ามันเด่น แต่ว่าศูนย์เด่นมากกว่านะคะ พอแอดลองไล่ดูสูตรเนาะ ถ้าแต้มแปดนะคะ แต้มแปดก็คือตัวนี้ แต้มเด่นแต้มสอง แต้มสองก็คือตัวนี้ อ่า แต้มสาม อันนี้แต้มสอง แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งตัวรอง มันมีชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ที่เด่น มีสามชุด มีศูนย์เก้าสาม กับศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์สามอันนี้กลับด้วยนะคะแล้วก็ศูนย์เก้าสี่ เก้าสี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าแปดศูนย์ ศูนย์เก้าแปด อันนี้ตัวรองสอง สอง เดี๋ยวเผื่อไว้ก่อนนะคะแอดยังไม่กล้าตัดทิ้งสองมันก็มีมาบ้างแต่ว่ามันไม่ค่อยเด่นเท่า เนี่ยค่ะแปด ไม่เด่นเท่าแปดกับศูนย์ แล้วก็สี่กับเก้าแล้วก็สามกับเก้าอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะเดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ อีกนิดนึง อ่ะได้แล้วเนาะแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ